ถ่ายคลิปมันเลย คันยอดวิวได้โอ้หาปึ้งปึ้งพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สาวลาวจ้า
บ่าวไทยครับช่องเฮาขออนุญาตบ่ให้พี่น้องคอมเมนต์แปะลิงก์เว็บพนันด้วยครับเด้อขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ตบโตเดือ เอาเยี่ยม อย่ามันเอาหนีเอา
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องน้องดีสาวลาวค่ะ
บ่าวไทยไพศาลครับแต่ได้พี่น้องไม่เห็นน้องบีครับบ่าวไพศาลบ่ครับไกลๆ สวัสดีท่านสวัสดีครับพี่น้อง
ขึ้นทางไกลแท้
นั่งไกลจ้ะเนาะ พี่น้องบ่ค่อย ได้กดไลค์บ่ค่อยได้คอมเมนต์นั่งไกลๆเติบยาน <laughs> สวัสดีวันพฤหัสบดีครับพี่น้องอากาศยามเช้า มื้อนี้เป็นวันที่
สิบสาม
สิบสามแล้วมื้ออื่นสิบสี่กุมเอ้ย เลย เลยแล้ว
พี่บ้าเนาะ
สิบสามพี่น้องวันที่สิบสามพฤหัสบดีครับพี่น้อง โอ้ยช่วงนี้เป็นไง น้องบี ยอดวิวเฮาเป็นไงช่วงนี้ บอกพี่น้องฟังก่อนนะ
ยอดวิว อ่า นิ่งพี่น้องช่วงนี้
ฮะ
นิ่งๆ
นิ่งๆ <laughs> ขอพี่น้องในเรื่อง
คอนเทนต์บ่ค่อยปานใดพี่น้องคอนเทนต์บ่ค่อยปังปานใดก็เลยนิ่ง <laughs> ฝากพี่น้องเลยเด้อจ้าผู้ใดฟังเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องบีสาวลาวกับบ่าวไทยไพศาลในเด้อจ้า คอมเมนต์กดไลค์ให้แหน่เด้อจ้า ยากเนาะบางบางคลิปละพันวิวก็ยากเนาะ
ยากก็ต้องสู้ต้องตั้งใจแล้วเนาะ ครับพี่น้อง จะฝากได้ครับฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์ ฝาก กดไลค์เนาะ ฝากคอมเมนต์พี่น้อง ช่วงนี้คลิปกะ เอ่อนิ่งๆเนาะคือน้องบีว่าครับนิ่งๆมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยนี่ เกือบเกือบอาทิตย์แล้วล่ะ เนาะ
อาทิตย์กว่าละมั้ง
นิ่งๆพี่น้องนิ่งๆ
ลองคลิปแรกไปกับเงียบคลิปเงียบคลิปพี่น้อง
ครับพี่น้องครับตอนนี้เอาเฮ็ดคลิปมาใกล้สิฮอดร้อยวิวเฮ้ยร้อยวิวร้อย อี พี แล้วพี่น้องใกล้แล้วฝากพี่น้องนะครับเด้อแต่คนไหลจะคอมเมนต์แต่ว่าเมื่อวานนี่พี่คำพานมันก็แวะมาคอมเมนต์ว่าติดตามอยู่เด้อแต่ว่าบ่ได้คอมเมนต์อยู่อาจจะ
เพิ่นยงเพิ่นเพิ่นไป
อยู่กับงานอยู่
เพิ่นไปต่างจังหวัดเพิ่นว่า
ครับแล้วก็เมื่อวานนี่ก็มีเอ่อคอมเมนต์เกี่ยวกับการพนันครับแปะเว็บพนันว่างก็ไล่ลบพี่น้องมาเอ่อคอมเมนต์บอกอยู่ครับว่าเอ่อน้องน้องทั้งสองไปลบไปเบิ่งในเด้อว่ามันมีคอมเมนต์การพนันเด้อ
หลายหลายพี่น้องเหม็นแบบว่าเหม็นแบบเหม็นหลายแรงบางเทื่อมันเหม็นหลายๆเราก็แบบว่าบ่ทนลบหั้นนะ
ครับเป็นเว็บการพนันพี่น้องมาใส่คอมเมนต์ก็ไปไล่ลบเมื่อวานครับไปไล่ลบอยู่มันก็เป็นสิ่งบ่ดีแหละเฮาบ่ฮู้ว่าเกิดอิหยังแหละแต่ว่าเรื่องการพนันเฮาก็ย่านซ่องเฮา <coughs> มีปัญหาครับก็ไปไล่ลบว่าก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ครับเอ่อแล้วก็ปกติยามเช้าเขาจะบอกสดเนาะเขาบ่ได้เขียนมาเนาะเขาบ่ได้เขียนมาเขาก็บอกสดๆมื้อนี้วันพฤหัสบดีนะครับเนาะวันที่สิบสามช่วงนี้หน้าร้อนพี่น้องอยู่ไสแน่ฮ้อนบ่ก็ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยครับพี่น้องเป็นกำลังใจสำหรับบ่าวไทยช่วงนี้ YouTube ของเฮาก็พี่พี่น้องที่เป็นเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับสาวลาวนี่ครับเด้งมาซ่องสาวลาวบ่าวไทยหลายพี่น้องยามเช้าเอ่อหลายซ่องครับที่เด้งมาเด้งมาเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปเพิ่นเด้งขึ้นมาก็หลายครับพี่น้องตอนนี้ก็เห็นว่าเปลี่ยนแปลงอ่ะน้องบีฝากพี่น้องคุยวันนี้เป็นได้บักม่วง
มะม่วงหลายแรงพี่น้องเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้อ่าน้องบีกินบักม่วงผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเบิดสามหมาก
บอกไป
จนเจ็บเบิดท้องเด้หมากที่สามบ่เบิดค่ะแช่อยู่ในหั้น
<laughs> กินบักม่วงแล้วกินข้าว
จนจนเจ็บท้องอันนั้นตอนแรกค่ะออกไปกินลูกนึงเขามานั่งเฮ็ดงานแล้วมันมันง่วงนอนเนาะตอนแรกก็ง่วงนอนออกไปกินมานั่งพิมพ์งานแล้วมันสิหลับออกไปกินอีกลูกนึงมานั่งพิมพ์งานอีกสิหลับอีกบ้าคือโพดแท้ก็เลยออกไปกินอีกบ่เบิดลูกที่สามกินจนแน่นเบิดท้องพี่น้องจนเจ็บท้อง
ต้อง <laughs> กินบักม่วงปานเบาหวานเบาปานกินข้าวพี่น้องบอกว่าอ่านั่นแหละครับช่วงมันก็เป็นช่วงสิเข้าหน้าร้อนเนาะแล้วก็ฝนตกช่วงวันอาทิตย์ก่อนบักม่วงเป็นหมากงามพี่น้องเดี๋ยวนี้บักม่วงอยู่หม่องทำงานเฮานี่ก็มีอยู่สองสามต้นนี่ก็สองต้นแล้วก็สามต้นอยู่หลังข้างหลังอีกก็ถือว่า นั่นแหละครับข้าแม่กินบ่ข้างก็เอาไม่มันเป็นดองหมกม่วงนั่นแหละครับพี่น้องก็กินข้าแม่กินบ่ข้างนะ
แต่ว่ามันแบบมันใหญ่มันสุกกินบ่แซ่บ
นะครับใหญ่หลายมันก็เข่าแกนเนาะ
แต่ว่าเพิ่นน่าสิจงไปกินใหญ่เด้อหั่นปลูกต้นนะ
แม่มัน
บ่ค่ะ
ใหญ่แห้งมันใหญ่เป็นพันธุ์ใหญ่ใหญ่แห้งครับใหญ่เท่าหัวนี่ ครับความความยาวระวัง ก็ปากประมาณหัวนี่มันใหญ่แห้ง
แต่แต่ก็หล่นได้หลาย
ม่วงพันธุ์ครับพี่น้อง ครับพี่น้องจะไหนก็ เอ่อฝากพี่น้องให้กำลังใจช่อง สาราบายในเวลาสุตมาน้องบีครับ เบาไผ่ไทยไผ่ เบาไทยไผ่สาร <laughs> สิรับเลยพี่น้องสิรับแล้วตา
บ่แม่น
สิรับแล้วเอาเนี่ยพี่น้องที่ล่ะ สิรับแล้ว
พอแล้วหลายๆนาทีเลย
ฮะ ไม่เห็นดอก
พอแล้ว
ก็ไม่น่าฝากให้กำลังใจเอาสำหรับว่าช่วงนี้ก็ เอ่อจะลงคลิปเอ่อ งานของ เอ่อ บาวไทยหลายเนี่ยเด้อพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็วุ่นๆกับงานอยู่ครับ งานก็เป็นงานที่พี่น้องได้เห็นนั่นแหละบอกว่าก็ลงงานเช้าเป็นงานเครื่องเสียง ว่าเวลาเวลาถ่ายน่ะถ่ายนี่ก็ ถ่ายงานให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs>
โอ้ยนั่นอีกส่วนหนึ่งเป็นนำชื่อสองนำพี่น้องบ่ว่าชื่อสองจักแนวไรชื่อสองบ่าวไทยเพิ่นตั้ง บ่ตั้งเป็นแบบให้มันเปิดกว้างอันนี้ค้นหาไผสิไปหูเนาะไผสิไปหูอันนั้น ตั้งช่องมาจั่งใดก็ เอ่อ ศาลาบ่าวไทยไพศาลสุธรรมาบ่ มันมาบ่ค่อยพ้อพี่น้องค้นหาบ่ค่อยพ้อบ่จัก
ครับพี่น้องพี่น้องฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเรื่องช่วงนี้ฮัทเฮ็ดพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจครับพี่น้องมาทักทายพี่น้องว่าเป็นรัฐบดี วันที่สิบสามพี่น้องสิกลางเดือนอีกแล้วมีนาใกล้จะ เมื่อเดือนอีกแล้วพี่น้องแป๊บเดียวเดือนสามแล้วหน้าฮอนดูแลชูภาพพี่น้อง โอ้ โหหิวเลย ครับพี่น้อง
อยู่นอนอิหยังนอนหลายบ่หลายเมื่อคืนนี้
ครับนอนหน่อยพี่น้อง
นอนน้อยอิหยังนอนหลายเมื่อคืนนี้ค่ะ
นอนไรใส่เย็น
นอนแต่ห้าทุ่มพู้น
พอไปดูเลย
นอนแต่ห้าทุ่มพู้น
เพิ่งมือปากเพิ่งมือ
นอนแต่ไอ้ไอ้สี่ทุ่มไปสิห้าทุ่มนี่แหละประมาณนี้แหละนอนหลับเลย
อีนี่บ่
สาราว่าสิเบิ่งละครบ่ได้เบิ่งซ้ำ
เป็นยัง
ง่วงนอน ก็เลยปิดแล้วก็ได้นอนนำกันซะตอนแรกว่าสิเบิ่งละคร โอ้ยมันเจ็บ
ปากกันนะ
ไปเบิ่งกล้องพู้นไปสาวไปปิดกล้องสิไป
ครับพี่น้อง
เฮ็ดคลิปเฮ็ดอันนี้เฮ็ดงาน
ที่นี่แกฝากพี่น้องก็ได้ใจก็ไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้นะครับพี่น้องเพราะว่า ส่วนนี้ซ่องกับเอ่อ นิ่งๆเนาะ
นิ่งๆบ่ค่อย บ่ค่อยมีแฮงปานใดพี่น้องบ่ค่อยมีแฮงถ่ายคลิปปานใด คันยอดวิวหลายโอ้หาวปึ้งๆพี่น้อง
อ่าพี่น้องก็บ้านมาทางได้พี่น้องยามเช้าครับ ตอนช่วงว่างหันก็ยุ่งกับงานก็บ่ค่อยได้ทักทายพี่น้องยามเช้าเลย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่พี่น้อง ใครผู้ใดพี่น้องท่านใดที่ไม่คลิปเฮาก็ขอให้สุขแข็งแรงนะครับจะได้รู้เรื่องในการงานนะครับเราก็ขอแต่สิ่งที่ดีในชีวิตในมื้อนี้ครับพี่น้องคลิปนี้มีประมาณนี้
จ้าพบกันคลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับสบายดีครับสวัสดีครับ
อ้าว